สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาสมัคร Lazada นะครับหรือว่าบัญชี Lazada เอาไว้ซื้อของช้อปปิ้งหรือจะทำ Affiliate ก็สมัครบัญชีได้ง่ายตามนี้เลย โดยในคลิปนี้ผมจะพาสมัครผ่านทางเจ้าตัวแอป Lazada เลยนะครับ ใครยังไม่มีก็เข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะ ไป search Lazada แล้วก็กดติดตั้งลงมาบนเครื่องของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นให้เปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับ ในครั้งแรกสำหรับคนที่เพิ่งติดตั้งนะ เขาจะถามว่าเราต้องการใช้ภาษาอะไรแบบนี้นะ ให้เพื่อนๆกดไปที่ Thailand นะครับ แล้วเขาจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดที่ลงทะเบียนเลยทางด้านล่างตรงนี้ครับผม จากนั้นในส่วนของตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะสมัครผ่านวิธีไหนนะครับ เขาจะมีให้เลือกก็คือช่องแรกตรงนี้นะครับ เป็นการสมัครผ่านทางเบอร์มือถือ กดลงไปตรงนี้และกรอกเบอร์มือถือของเพื่อนๆลงไปได้เลย จากนั้นกดไปที่ปุ่มส่งรหัสทาง SMS ตรงนี้นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะมาพาสมัครผ่านทาง Google นะครับ หรือว่า Gmail นะครับ ก็เลือกเป็นอันนี้ชึบแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ล็อกอินบัญชี Google ของเพื่อนๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเขาจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับสำหรับคนที่สมัครผ่าน Gmail ก็กดดำเนินการต่อได้เลย จากนั้นเขาจะเข้ามาที่หน้านี้ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ต้องการกรอกเบอร์ให้กดไปที่กรอกเบอร์ภายหลังตรงนี้ครับผม และเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้บัญชี Lazada เอามาไว้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนั่นเอง โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ